มีไมตรี Channel มาแล้วค่ะ วันนี้มีไมตรี Channel พาทุกท่านมาขอพร พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ และหลวงเตี่ยที่ศาลหลวงเตี่ย ตลาดกม.12 อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องแวะที่ศาลารวมใจก่อนนะคะ เพื่อบูชาชุดไหว้และเครื่องสักการะ พระแม่กวนอิมค่ะ สามารถบริจาคตามจิตศรัทธาได้เลยนะคะสร้อยไข่มุกสวยๆ เป็นหนึ่งในเครื่องสักการะพระแม่กวนอิมค่ะ คุณพี่เจ้าหน้าที่ที่มอบหนังสือเล่มนี้มาให้เราด้วย
ค่ะ
พี่คนสวยเขาบอกว่าจำเราสองคนได้ด้วยค่ะ พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ของที่นี่ทำขึ้นจากหยกขาวนะคะ พระแม่กวนอิมประดิษฐานในปางประทานพรนะคะ มีความกว้างหน้าตัก 2 เมตร มีความสูงถึง 3 เมตรค่ะ มีพระพักตร์สวยงามอ่อนโยน
ค่ะ
มีเมตตากับทุกคนค่ะ บูชาของสักการะและจุดธูปแล้ว เราก็มากล่าวคำบูชาและขอพรท่านที่ตรงนี้นะคะ เราสองคนอาจไม่ใช่สายมู 100% แต่มาไหว้พระไหว้ขอพรเพื่อความสบายใจค่ะ ทำแล้วมีความสุขก็จัดไปโลด มาไหว้มาขอพรที่นี่ เพราะรู้ว่าวีลแชร์มาได้ 100% ค่ะ ทุกจุดของที่นี่จะมีทางขึ้นของรถเข็นวีลแชร์นะคะ คราวนี้เราก็จะมาขอพรจากเทพเจ้าทั้ง3ค่ะ ไม่ได้เพียงแต่ขอพรให้แค่เราสองคนนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ขอพรให้กับครอบครัวเราสองคน และก็ผู้ชมทุกคนด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ มีโชคมีลาภ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เฮงๆปังๆนะคะ เราไม่มีทางรู้ว่าสิ่งที่ขอไปนั้นจะได้หรือไม่ได้ แต่ที่ได้ทันทีก็คือความสุขและความสบายใจค่ะ มีไมตรีคิดว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจหลักในการไหว้พระขอพรของเรา เมื่อได้พลังมาเต็มเปี่ยม เราก็พร้อมที่จะสู้กับทุกๆอย่าง 100% ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ ที่นี่ก็คือศาลหลวงเตี่ย ตลาดนิคม กม.12 อำเภอนิคมพัฒนาค่ะ เราสองคนเคยมาไหว้พระขอพรที่นี่แล้ว 1 ครั้งค่ะ และครั้งนั้นไม่ได้ทำคลิปนะคะ และครั้งนี้ตั้งใจว่าจะมาทำคลิปเพื่อแชร์ว่าที่นี่วีลแชร์มาได้จริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของเราสองคนด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่เราอยู่ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษานะคะ เป็นหอกลองและหอระฆังนั่นเอง ในอดีตนั้นการตีกลองและตีระฆังเป็นการบอกเหตุ
อืม
แต่ในยุคนี้การตีกลองและตีระฆังถือเป็นการบอกให้ทุกคนทราบว่ามีคนมาทำบุญค่ะ
ค่ะ
บางคนอาจจะคิดว่าเป็นการเพิ่มความปังความเฮงด้วยนะคะ และจากนั้นเราก็มาไหว้ที่แปะกงค่ะ แปะกงหรือศาลหลวงเตี่ย หรือเจ้าที่ผู้ที่ดูแลรักษาความสงบความสุขความเรียบร้อยให้กับผู้คนในพื้นที่นั่นเองนะคะ จุดที่มีไมตรีเข้าไม่ได้ก็ไหว้ข้างนอกได้ค่ะ คุณลุงผู้ปกครองก็ไหว้เป็นตัวแทนของมีไมตรีในทุกๆที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะสำหรับที่นี่แล้วก็มีน้อยมากค่ะ
ค่ะ
ที่วีลแชร์เข้าไม่ถึงขนาดห้องน้ำมีไมตรียังแอบเห็นว่ามีโลโก้ของวีลแชร์ด้วยเลย และจุดนี้ก็เป็นจุดไหว้จุดสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ก็คือเทพเจ้ากวนอูค่ะ เป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ความกล้าหาญความจงรักภักดีนะคะ ไหว้ท่านแล้วเราก็จะมีพลังในการทำงานต่อไป มีไมตรีโชคดีจริงๆค่ะ ที่คุณลุงผู้ปกครอง เมตตาพาไปทุกที่ที่อยากไปเลย นี่เป็นรูปของลานจอดรถนะคะ จะเห็นว่ากว้างขวางแล้วก็วีลแชร์เข็นได้สบายเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวระยอง อย่าลืมแวะมาไหว้พระขอพรที่นี่นะคะ ศาลหลวงเตี่ยและพระแม่กวนอิมหยกขาว ตลาดนิคมกม.12 อำเภอนิคมพัฒนาค่ะ เดินทางง่ายและเดินทางสบายแน่นอนค่ะ หากคลิปนี้มีไมตรีได้ทำผิดพลาดในการบรรยายหรืออะไรลงไป ก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีไมตรี Channel ทั้ง2ช่องทางด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ